ได้อะไกินตอนเช้าเนี่ยมามีป้าอะไรตอนเช้ามามีป้าอะไรตอนนี้ปันมือมือบังเยอะบังมือมือมือเป็นดำน้ำไม่ใช่มันมือน่านาวมือหน้าหนา้ามามีเฉยบ่อๆไปละมือนม่เลยว่าจะทำไปปันกินซักไปจกยังเนี่ยจกแกมาทำผิดมา นี่อ้ย <wire> <magical bird> ังบ่าาอยังนี่นี่อ้ยบายงี้จักเปี้ยวดูดูนะ นึงพี่นีหาวันนี้แปอะไรนี้ปลัรใครพาไปล่ะลูกพาไปบอกพี่น้องก่อนวันนี้เข้ากลุ่มผิที่น้องขาวันนี้เลยผิที่อลังการาแเราไม่ได้พานะคะราคาหนไม่มีนะคะเด่อบาทร้บกว่าบาทนี่เลยจำไม่ได้ว่าร้อยยี่สิบแต อะไรกตอนเช้าเนี่ยมามีป้าอะไรตอนเช้ามามีป้าอะไรตอนเนี้ยป้นเมื่อวันบังยะบ้งมือมือมัาเป็นดำน้ำไม่ใช่มันมือนา่นาวมือนาหนา้มามีเฉยๆพอๆไปละคือไม่ได้ว่าจะักไปนกินมักไปกยังเน่จก